あったまってきたぜ。
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผม ATA Watsho กับเกม GranblueFantasy กันนะครับผมยังอยู่ในช่วง Moment Character กันเช่นเคยนะครับผม รอบนี้ก็จะเป็นคิวคุณลุงโซริดธาตุดินนะครับผมอ่าเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวละครตัวนี้มีความสามารถอะไรที่เจ๋งๆกันบ้างนะครับผม ท่าที่หนึ่งนะครับผมจะเป็นการยิง skill หกทีใส่ศัตรูนะครับผมแล้วจะสามารถฟื้นเลือดให้กับตัวผู้ใช้นั่นก็คือตัวโซลิดนั่นเองนะครับ cap อยู่ประมาณ ห้าพัน ซึ่งอันนี้จะมีความสามารถเพิ่มอีกนิดนึงก็คือทุกครั้งที่กดนะครับผมมันจะมีเพิ่ม Max Heal ขึ้นมาสูงสุดคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กดหนึ่งครั้งได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นเราต้องกดประมาณ ห้า ครั้งเราถึงจะ Max เต็มที่แต่ Healing Cap เราจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน เท่านั้นนะครับผมและเมื่อเป็นเลเวล หนึ่งร้อยนะครับผมจะมี buff เพิ่มขึ้นมานะครับผมคือ damage ต่อฮิตจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็จะเพิ่ม double และ triple แบบ stack ให้นั่นเองนะครับสูงสุดคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างเป็นแบบ stack นั่นเองนะครับผม อ่าแต่เคสนี้เราต้องมาดูก่อนนะครับว่าเขา heal ได้ประมาณ ห้าพัน จริงหรือไม่นะครับผมเพราะงั้นเราจะใช้โซอี้ลดเลือดให้ดูก่อนเลยนะครับผม
少し本気を出してついてこれるか。
อ่าคราวนี้เลือดเราจะเหลืออยู่แค่หนึ่งนั่นเองนะครับผม อ่ะแล้วกดครั้งที่หนึ่ง
一気に畳みかけるとしようや。
เห็นไหมครับอันนี้ก็คือ ห้าพัน อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมนี่คือแม็กซ์สุดๆแล้ว แต่ถ้าเรากดใช้ซ้ำล่ะ
見せつけるぜ男気を一気に畳みかけるとしようや。
เห็นไหมก็ห้าพัน นะครับผมกดอีกครั้ง
じじいを甘く見んなよ。
ก็ ห้าพัน นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นต่อให้เขาบอกว่าไอ้ healing ที่เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ใช้อะยังไงมันก็จะไม่เกินอยู่ที่ ห้าพัน นั่นเองนะครับผม
Okay.
ถัดไปจะเป็นท่าที่สองนะครับผมอ่านี่คือท่าที่สองก็คือหก hit damage ศัตรูเช่นเดียวกันแต่อันนี้จะเป็นการ debuff ก็คือลดพลังป้องกันศัตรูแบบ stack นั่นเองนะครับลดสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ทุกครั้งที่กดใช้มากขึ้น damage มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม ซึ่ง damage ที่เพิ่มขึ้นมันคือเป็นฮิตที่เพิ่มขึ้นนะครับสูงสุดคือ สิบ ฮิตนะครับโดย หก ไป สิบ ก็แสดงว่าเราต้องกดซ้ำประมาณ อย่างน้อย สี่ ครั้งขึ้นไปนะครับเพื่อให้ stack มันเต็มครบ สิบ หลังจากนั้นก็จะแบบยิง สิบ ฮิต สิบ ฮิตแน่นอนนะครับผม มาเรามาดูกันครับ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามนะครับผม เป็นล้านเลยนะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้นะสำหรับท่าที่สองนะครับผม คราวนี้เราจะมาดูที่ท่าที่สามกันนะครับผมก็คือจะ end cooldown ของท่าที่หนึ่งและท่าที่สองทันทีนะครับผมแล้วก็จะมี buff เพิ่มพลังป้องกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะมี buff รับ damage แทนตัวละครที่เป็นผู้หญิงเท่านั้นนะครับผมแต่ต้องเป็น damage เดียวนะ damage ตีโดนสี่คนนี่ไม่นับนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดมีตัวละครผู้หญิงในทีมนะครับผมจะได้ buff attack เพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมสูงสุดคือถ้าเรามีสามคนนอกจากลุงโซลิดก็จะกลายเป็นได้ attack เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม และก่อนที่เราจะไปดูถึงจุดนั้นนะครับผมเรามาดูที่ Support Skill กันก่อนนะครับผม Support Skill ที่หนึ่งนะครับอันนี้เราดูตอนที่เลเวลเก้าสิบห้าไปเลยแล้วกันนะก็คือจะเป็นเป้าหมายมากขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และตัวเขาจะ Max เอช พี เพิ่มขึ้นอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าเราอ่านลงไปข้างล่างอีกบรรทัดหนึ่งก็จะเห็นบอกว่าจะสามารถใช้ Damage Skill สองครั้ง ใน turn ที่ใช้กดท่าที่สามนั่นเองนะครับผม
Okay.
อ่าอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของอันนึงของโซลิดตรงนี้แหละครับผมมากดท่าที่หนึ่ง แล้วกดท่าที่สอง อ่าแล้วก็เรากดท่าที่สามนะครับผม เราก็จะต่อยกดท่าที่หนึ่งต่อ เห็นไหมครับท่าที่หนึ่งจะกดได้สองครั้งเหมือนกัน ท่าที่สองก็เช่นเดียวกันนะครับผม อ่าเห็นไหมครับมันก็จะประมาณนี้นะครับผมมันสามารถทำให้ turn นั้นสามารถโจมตี พวก skill damage ได้อย่างรุนแรงนั่นเองนะครับผมและจำนวนฮิตก็ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับผม ก็จากที่ใช้เห็นเมื่อกี้ก็จะเห็นได้ว่าผมกดไปก่อนหนึ่งทีใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้กดซ้ำอีกสองทีเพราะฉะนั้นท่าที่หนึ่งก็จะได้ประมาณสิบแปดฮิตท่าที่สองก็ได้อีกสิบแปดฮิตก็โดยประมาณอยู่ที่ประมาณสามสิบหกนะครับผมแล้วถ้าเกิดคิดแบบเผื่อไว้หน่อยมันเพิ่มไอ้คิดก็สามสิบหกบวกอีกสองแล้วกันประมาณ turn นั้นน่าจะโจมตี skill damage อยู่ที่ประมาณสามสิบแปดฮิตนั่นเองนะครับผม อ่าแล้วคราวนี้เราถัดมาเราจะไปดูที่ buff ของเขาก่อนเราจะเห็นตัวนี้ขึ้นนะครับผม อันนี้ต้องไปดูที่ Passive Skill นะครับผมซึ่ง
Okay.
Passive Skill ตัวนี้เขาจะบอกว่า ถ้าตอนเป็นสี่ดาวนะครับก็คือจะเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ได้รับ damage นั่นเองแต่ถ้าและเมื่อเป็นเลเวลเก้าสิบนะครับผม skill นี้จะเพิ่มขึ้นได้ทุกครั้งที่เรากด skill damage นั่นเองนะครับผมขึ้นหนึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่เราทำไว้มันจะกดอยู่ประมาณหกครั้งนั่นเองนะครับผมเราก็ได้ buff มาเลยทันทีหกนั่นเองนะครับผมซึ่ง buff ตัวนี้
Okay.
จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมซึ่งสูงสุดคือสิบใช่ไหมครับก็ดูจากตารางที่ให้มาดูนะครับผมก็จะเพิ่ม damage แถมอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น นะครับ Attack เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Def เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ Cap เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมสำหรับ buff ตัวนี้ แต่ ตอนนี้เราอยู่ที่หกเพราะฉะนั้นการโจมตีของศัตรูที่ได้มามันจะเพิ่มอีกหนึ่งเรามาทำให้ดูก่อนดีกว่าว่าใช่หรือไม่ นะครับขึ้นเป็นเจ็ดแล้วนะครับผมแต่มันไม่ยอมขึ้นตรงนี้นะแต่ต้องมาดูที่ตรงนี้นะครับ และคราวนี้เรามาดูที่ท่าไม้ตายกันต่อเลยนะครับผม
守ってみせるぜ。乾坤一擲元帥賞。そこだ。
อ่าจากที่เราเห็นก็จะได้เห็นได้ว่านะครับเวลาเรากดท่าไม้ตายปุ๊บเราจะได้ buff ตัวนี้มานะคือเลือดเยอะตีแรงนะครับผมแล้วก็จะมี buff พิเศษไอ้ตัวนี้ครับฟูโดชิฟิสอันนี้นะครับผม เมื่อทำการโจมตีนะครับเขาจะได้ damage ธาตุดินแถมซึ่งเมื่อกี้เราก็เห็นแล้วนะครับผมว่ามันจะมีหมัดหนึ่งฮุกตรงมาได้ damage อยู่ประมาณหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะลดพลังป้องกันธาตุดินนะครับผมเป็น stack ก็คืออยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะทำ combo กับท่าเตะท่าที่สองนั่นเองนะครับก็สามารถลด defense ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้วก็จะได้ charge bar เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมมีระยะเวลาประมาณ เหมือนเรียกได้ว่าประมาณสอง turn แล้วกันนะเพราะนี่เหลือหนึ่ง turn จากหลังจากทำให้ตายไปนั่นเองนะครับผมและอันนี้แถมกันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมเพราะตัวนี้จะมี skill อี เอ็ม พี นะครับผมเมื่อถ้าเกิดเราอัพพบเป็นสามนะครับผม เขาจะบอกว่า จะมีโอกาส end cooldown ของท่าที่สองนะครับผมเมื่อใช้ท่าไม้ตายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ท่าไม้ตายอีกรอบกันดูนะครับว่าตรงนี้จะขึ้นไหมเอ่ย
ぶちかましてやんな。乾坤一擲岩砕者。そこだ。サボってた分
เห็นไหมครับ
仕事するぜ。
ท่าที่สองก็จะขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมซึ่งตัว อี เอ็ม พี ตัวนี้ตัววิกิเองก็ยังบอกไว้แล้วว่าเมื่ออัพครบสามดาวมันอยู่ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ไม่ตายเราจะมี skill นี้แถมอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผม เอาละครับผมวันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของตัวละครโซริดแล้วนะครับผมเรามาดูคะแนนกันจากเกม Wish กันสักหน่อยละกันนะครับผมเขาจะให้อยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด เต็มสิบนั่นเองนะครับผมการโจมตีระยะสั้นอยู่ที่ A นะครับผม Full Auto อยู่ที่ S และบอลระดับยากอยู่ที่ เอส เอส นั่นเองนะครับผม แต่ตัวนี้ผมแปลกใจนิดนึงนะว่าทำไมเขาถึงให้เกมระยะสั้นได้แค่ A หรือว่าเพราะ skill damage ในช่วงต้นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ต้องรอสัก พักหนึ่งนะครับถึงจะแรงทั้งที่ว่ามันสามารถกด skill ได้ทั้งหมด อ่าหกฮิตตั้งแต่ต้นเกมนี่ก็ถือว่าน่าจะเยอะแต่ damage ที่ออกมาอาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่แล้วมั้งครับเพราะเลยแค่ ที่ A เท่านั้นนะครับผมส่วน Full Auto เป็น S อ่าไม่แปลกใจครับผมเพราะว่าปล่อยไปไปครับผมเดี๋ยวมันก็ตีตีแล้วกดทุก skill อยู่แล้วนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือสลับบอสยากเป็น เอส เอส นะครับผมก็ โดยรวมความสามารถอ่ะอ่าตัวพวกบอสระดับยากบางทีจะมีเงื่อนไขพวกจำนวนฮิตที่เยอะถ้าเรามีโซลิดอยู่เนี่ยอย่างที่เคยทำไปให้ดูนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าถ้าสามารถทำ skill damage ในช่วงเวลานั้นประมาณ สามสิบหกฮิตนะครับผมแล้วก็ damage ไม่ใช่น้อยๆเพราะงั้นมันก็เลยสามารถช่วยสู้กับบอสยากหรือบอส วี ทู ก็ได้ครับที่มีพวกอะไรนะเงื่อนไขในการขัด skill ของศัตรูนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งเลยครับที่เป็นห้าดาวแล้วเก่งโคตรๆนะครับผมเอาละครับผมก็นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของตัวละครโซริดธาตุดินนั่นเองนะครับผมก็แน่นอนนะใครถูกใจก็อย่าลืมสามารถหยิบลุงแกได้นะลุงแกไม่ได้เป็นตัว limit สามารถหยิบได้จากพวกตั๋วเซอร์ไพรส์ทุกอย่างที่มีให้หยิบได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลข้อใดให้ข้อมูลผิดพลาดก็ต้องฝากขอไว้และฝากคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับว่าผมพลาดตรงไหนไปบ้างหรือท่านผู้ชมท่านไหนมีวิธีเล่นตัวละครลุงโซลิดแบบเด็ดๆก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันได้เช่นเดียวกันนะครับผม และที่สำคัญนะสำหรับผู้ชมท่านใดที่ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเกม GranBlueFantasy กันต่อไปนะครับผม แล้วเดี๋ยวไปเจอกันคราวหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย